เอาละฮะสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมแบ็คคนเดิมมีต้อนรับเข้าสู่channel BLACKY VITO นะฮะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปเกือบ1ปีเต็มเลยนะฮะเกือบ1ปีนะทุกคน ก็วันนี้ก็กลับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วนะฮะ กับซีรีส์GTA V Real Life นะฮะ พอดีแบบผมไม่ว่างเลยครับทุกคน แล้วผมก็อ่ะโอเคอยากกลับมาทำว่ะเลยแบบกลับมาทำอะไรอย่างนี้ <laughs> ทีเนี้ยผมจะบอกว่าตัวละครที่แบบว่าเปลี่ยนไปก็ไม่ใช่ครับมันจะทำให้รู้สึกว่า เกมตัวละครมันสามารถแบบทำได้หลายๆอย่างหมายถึงพวกเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแบบตัวละคร BLACKY VITO อาจจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย แบบตัวละครช่างทรงอะไรเงี้ยที่เปลี่ยนไป เราก็มาถึงอู่นะครับโอ้โห1 ปีผ่านไปครับทุกคน <laughs> อู่ใหญ่กว่าเดิมอีกพอดีช่างทรงเขา แต่งเติมนะฮะอันนี้คือ เป็นอู่ที่เราทำงานประจำนะครับที่ part ที่แล้วที่เรา ได้มาทำงานขอเฮียซงอยู่ด้วยนะครับขอเฮียซงทำงานกับ ฮิวบิลลี่นะฮะ เดี๋ยวคุยกับเฮียซงก่อนเฮียซงนี่ดูดบุหรี่มันเลย ดูดบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยครับทุกคนก็เป็นไปได้ไม่ดูดดีกว่านะฮะ ครับนี่เป็นไง GTR เฮียซง สุดยอดไปเลยว่ะตัวนี้น่าจะเป็นตัว V-Spec 2 ครับแน่วะ ขอไปดูก่อน ขอไปดู ใช่ไหมใช่ด้วย V-Spec 2 สวยสวยครับสวย โอ้เป็นรถที่ใฝ่ฝันมากครับ วันนี้ก็ผมยังขับซินเวียของ ไมเคิลอยู่เลยเนี่ยที่ไมเคิลเขาให้ยืมมา จริงๆก็ไมเคิลไม่ได้ให้นะครับอันนี้คือให้ยืมครับแต่งให้มันเฉยๆ <laughs> แต่ซินเวียก็สวยนะ S15 ผมยังชอบเลยแต่ว่าแบบ ก็ GTR มันสวยกว่าทุกคนอันนี้มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์หรือว่าความชอบของแต่ละคนนะแต่ความชอบผมก็แบบ ชอบ R34 นะอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวคุยกับเฮียซงก่อน เมื่อครับเฮียพอดี โทษทีนะครับมาทำงานช้า เอ้ยไม่เป็นไรหรือก็รีบๆไปทำงานแล้วกันนะแล้วก็ไปช่วยฮิวด้วยนะมันทำรถอยู่คนเดียวเอาได้เลยครับเฮีย เดี๋ยวผมขอไปช่วยไอฮิวกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ โอ้เป็นไงครับทุกคนใหญ่ไหม ช่างทรงเขา แต่งเติมมาแต่งเติม <laughs> ช่างทรงเขาแบบว่าเติมแต่งนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะโอ้โหทุกคนดูแบบน่าจะใช้งบหลายล้านเลยอ่ะ อุ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อนเป็นไรอ่ะ เดี๋ยว ทำไมรถ หัวมันทะลุอย่างนั้นวะเดี๋ยวขอขยับรถก่อน ขยับได้อ่ะอุ้ยเอาอุ้ยทั่ว เฮ้ยเดี๋ยว รถเป็นไรอ่ะเพื่อน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิฉันก็ดูให้ลูกค้าอยู่เนี่ยแหละ แต่ว่ารถสภาพเนี่ยสวยมากเลย นี่มัน 180SX เลยนะ โอ้โหแบบ ไปหามาได้ยังไงเนี่ยสภาพแบบเนี้ยแล้วดูดิเป็นรถ import มาด้วย ป้ายเป็นป้ายทะเบียนญี่ปุ่นเลยเนี่ย สุดยอดไปเลยวะอยากได้สักคันอยากได้เก็บเงินซื้อดิวะเพื่อนไม่เห็นยากเลย พอดี ฉันไปเจอ รถคันหนึ่งมานะไม่รู้ว่านายสนใจหรือเปล่าอ่ะ Mitsubishi Evo 5 นะ ก็เห็นมันราคาถูกดีก็เลยมาลองถามนายดูว่าแบบเผื่อสนใจอะไรแบบเนี้ย น่าสนใจไหมล่ะเฮ้ยสนใจดีวะ เดี๋ยวเลิกงานนายพาฉันไปดูหน่อยแล้วกันนะพอดีแบบฉันมีเงินเก็บแล้วเนี่ยทำงานที่นี่มาก็ปีกว่าแล้ว นะ ยังไม่มีรถขับ กับเขาบ้างเลย ฉันก็กลับบ้านให้แกตลอดอ่ะ เดี๋ยวฉันทำงานก่อน แกจะไปทำอะไรก็ทำไป เฮ้ยเดี๋ยวพาไปทัวร์อู่ก่อน <coughs> โอ้ยโทษทีครับ นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นแบบแบบที่ทำความสะอาดเครื่องพิมพ์เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะพิมพ์ 3D อะไรอย่างงี้ปะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เป็นไง เดี๋ยวไปดูชั้นบนดูแม็กดูแม็ก แม็กสวยๆทั้งนั้นเลยครับทุกคน นี่มีชั้น2ด้วยชั้น2ส่วนชั้น2เนี่ยก็จะเป็นแบบห้องประชุมนะฮะแล้วก็เป็นแบบพวกแบบว่า มีโต๊ะคอมโต๊ะนั่งแบบสำหรับผู้บริหารอะไรอย่างนี้ ผู้บริหารนี่คือเฮียซงนะครับทุกคน <laughs> อันนี้ก็สร้างมาเผื่อนะเพราะว่าโอกาสภายภาคหน้าก็ว่าจะรับคนเพิ่มนะฮะแล้วก็จะทำอะไรอะไรอีกเยอะแยะเลยนะฮะ มี <laughs> ใยแมงมุมฮะ <laughs> ใยแมงมุมนี้มันของมอสไปเดอร์แมนเนี่ย <laughs> งงเลยมันอยู่นี่ได้ไง ดูทีวีจอเบลอเลยครับทุกคน เฮียครับ ผมอยาก test รถเฮียครับ ผมขอยืมรถเฮียหน่อยได้ไหมครับ ขับเล่นแถวนี้ครับเฮียเฮ้ยใครเขาให้ยืมรถขับซิ่งกันวะฮะ นี่ เดี๋ยวจะเบิร์ดกระโหลกให้เลยนะ ไม่เป็นไรก็ขับดีๆแล้วกันฉันเพิ่งทำเสร็จอ่ะหมดไปก็หลายตังค์อยู่ โอเคไปแล้วรีบกลับมาทำงานนะได้ครับเฮียขอบคุณมากนะครับ ไปครับเฮียอนุญาตแล้วโอ้เป็นรถขับขวาด้วยครับทุกคน แน่นอนจริงๆเลย นะ อุ้ยเอาว่าเสียง RB26 ครับทุกคน ขอเร่งหน่อยขอเร่งเครื่องหน่อย <laughs> เชียวเรื่องวะขอดูภายในหน่อยโอ้โห GTR แท้นะทุกคน สวยมากสวยมาก ไปเทสกันดีกว่า โอ้ย ไปเดี๋ยวลองไปลองดูว่ารถเฮียจะแรงขนาดไหน ไปครับไปแล้ว อุ้ย โคตรแรงอะทุกคน แป๊บเดียว200อะ เดี๋ยวกลับรถ รถมันโล่งอย่างวะวันนี้ ไปเหมือนเดิมครับซิ่ง ระวังด้วยนะครับ โอ้ อุ้ย230กว่านี่ขนาดแบบทางสั้นๆนะเนี่ย รถเฮียแกโคตรแรงเลยว่ะ แค่นี้พอครับทุกคนเดี๋ยวเอาไป <laughs> เดี๋ยวไปคว่ำมาชิบหายไม่มีตั้งใจเขาอีก เชี่ยแรงมากทุกคน รถเฮียแรงมากครับขอบคุณมากนะครับเฮียซง ฝันผมก็เป็นจริงนะได้ขับ R34 เขาสักทีนะ ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีแบบ เงินอะไรอย่างเงี้ยแบบภายภาคหน้าผมว่า จัดแน่นอนครับเฮียขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเฮียซงพอดีผมจะมาสอบถามข้อมูลที่อู่คุณหน่อยนะมีคน เอารถชาร์เจอร์ปี 2016 มาให้คุณทำบ้างไหมสีดำไม่มีนะคุณแม็ก พอดีทางอู่เราอ่ะไม่ค่อยได้ทำรถพวกอเมริกันสักเท่าไหร่หรอกมีก็มีส่วนน้อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถพวกญี่ปุ่นอย่างที่คุณแม็กเคยรู้แหละ ว่าแต่มีอะไรหรือเปล่า พอดีมีเรื่องนิดหน่อยครับพอดี มีการพานักโทษแหกคุก อยู่แถวๆก่อนเข้าเมืองทะเลทรายนะ ถ้าคุณซงมีเบาะแสอะไรก็บอกผมด้วยกันนะ ว่าแต่สองคนนี้นี่ เด็กใหม่เหรอครับคุณซงอ๋อใช่ใช่ พวกเนี้ยเด็กใหม่หมดละ คนเนี้ยชื่อ BLACKY VITO อีกคนนึงชื่อฮิลบิลลี่ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณตำรวจแม็ก ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคุณตำรวจแม็ก ว่าแต่ เมืองนี้นี่รถตำรวจเขาใช้มัดแตงกันเลยเหรอ ว้าวเจ๋งเลยผมขอดูภายในหน่อยได้ไหมฮะ สุดยอดไปเลยอ่ะ นั่นมันของหลวงนะ อย่าแตะต้องเด็ดขาด คุณไม่มีสิทธิ์ คุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่โอ้ยผมแค่อยากดูเฉยๆอ่ะบอกดีๆก็ได้ไม่ต้องขึ้นกันเลยคุณตำรวจ โอเคโอเคผมยอม ตำรวจเอ้ยนิวอย่ามีเรื่องผมก็ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ ที่เสียมารยาทไม่เป็นไรหรอกครับ รถสวยดีนี่คุณซอง R34 ที่คุณซองเล่าให้ผมฟังเนี่ยนะก็เจ๋งดีนะเหมือนกันนะถ้าไปขับซิ่งตอนคืนก็ระวังหน่อยแล้วกันนะงั้นไว้เจอกันครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลพวกผมนะและขอบคุณที่ให้ความร่วมมือด้วย ไว้เจอกันในมืด เฮ้ยด่าใครมืดวะฮะ มาดิมาสักปัดไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมฮะใจะเย็นอยู่วะ บ้าเอ้ยผมขอโทษด้วยนะฮะ ไปเหอะฮิว ดอมีธุระต่อ เพื่อนฉันไม่ห้ามไว้แกโดนแน่ ไอ้พวกคนขาว นี่นายเป็นบ้าอะไรของนายฮะ ทำไมไม่เรื่องตำรวจงั้นเหรอ คิดอะไรอยู่ หัดคิดเยอะหน่อยฮิวมันว่าฉันว่าไอ้ดำนะเว้ย นายก็รู้ฉันไม่ชอบไอ้พวกคนขาว ที่มัวแต่ดูถูกคนอื่น ฮะ ฉันไม่เคยดูถูกใครก่อนบอกให้ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวอู่ก็จะปิดแล้วนี่ก็เย็นมากแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรให้เรียบร้อย แล้วพรุ่งนี้พวกรื้อก็อย่ามาทำงานสายกันอีกล่ะ เดี๋ยวมีออเดอร์รถเข้ามาแต่เช้าเอามาทำพวก ตกแต่งภายนอกนิดหน่อยอ่ะรีบมากันด้วยล่ะ ฉันกลับบ้านละ เจอกัน ไป เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยดีกว่า จะพานายไปดูรถเนี่ยอยากได้ไหม Evo 5 จัดไปจีว่าเพื่อนรักโถ่เอ้ย ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนะในที่สุดนะก็จะมีรถซิ่งขับกับเขาสักทีนะ ไปรถปะ เดี๋ยวเราจะพาฮิลบิลลี่นะฮะไปซื้อรถ Evo 5 นะครับ จะสภาพเป็นไงก็เดี๋ยวดูกันดีกว่าครับ1 ปีครับ1 ปีกว่าๆที่ ฮิลบิลลี่ กับผมเนี่ยได้ทำการทำงานนะครับที่อู่แห่งนี้แล้วก็เก็บเงิน ก็ได้กับเขาสักทีเป็น Evo 5 ที่อุ๊ย เอา อะไรครับเนี่ยถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน รถมันติดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ขับอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเรียนนี้ดีกว่า ไปครับเดี๋ยวเราซิ่งไปดีกว่า S C V S 15ก็ยังแรงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องคืนแล้วนะฮะS15 ของไมเคิล เพราะว่าเดี๋ยวไมเคิลเขาก็จะขายแล้วนะครับ ไมเคิลเพิ่งติดต่อมา โอเคครับเราก็ มาถึงจุด นัดหมายคนขายนะครับ ดูเป็นยังไง โอ้โห แล้วเจ้าของไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจอดดีๆก่อน เจ้าของอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เจอแต่รถแต่ไม่เจอเจ้าของ เดี๋ยวผมโทรหาเจ้าของก่อนแล้วกัน พอดีเจ้าของเขาบอกมาว่าให้โอนเงินให้เขาแล้วก็เอารถไปได้เลยอะ เฮ้ย การซื้อรถแบบนี้มีด้วยเหรอวะนั่นน่ะเด มีด้วยเหรอวะ เฮ้ยแต่รถมันก็สวยมากเลยนะเว้ย ดูสิ นี่ครับทุกคน Evo 5 โอ้สวยมากอะทุกคน โอนเงินให้เขาไปเถอะเนาะโอนผ่านบัญชีแหละ แล้วก็ไปเลยรถราคามันถูกด้วยไงประเด็นน่ะหาดีไม่ได้นะเว้ยนายโอนให้แล้วกันฉันขอเข้าไปดูรถก่อนแล้วกันนะ ไปครับ หิวในที่สุดหิวก็มีรถขับสักทีนะฮะ ขึ้นมาวิโต้ อุ้ยเอาว่า ไปเทสรถกันดีกว่า ขับสี่ด้วย โว้เจ๋งว่ะ โว้ แรงเอาเรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวขอเทสความเร็วก่อน มันก็ได้อยู่นะทุกคนมันไม่ได้แรงมากอ่ะใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในที่สุดฮิวก็มีรถขับสักที อุ้ยมีเนตัสมาให้ด้วย ลองหน่อยนะเหยียบสุดตีเลยละกันโอ้โห สุดยอดสุดยอด ใครที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะฮะก็ขอโทษนะครับที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานนะฮะก็เดี๋ยวจะกลับมาทำให้นะครับ <laughs> ใครที่ดูอยู่ก็ดูไปนะครับใครที่ไม่ได้ติดตามแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างที่เคยบอกครับผมทำสนองนี้ตัวเองล้วนๆนะครับซีรีส์นี้ ซีรีส์ GTA 5 Real Life เนี่ย โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย